สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP วันนี้ทักทายทุกคนในรูปแบบของ Podcast นะครับ เจอกันดึกนิดนึงนะฮะ จะนำเรื่องราวของ Marc Marquez มาเล่านะครับ แต่จะไม่ใช่ประเด็นในการแข่งขัน MotoGP หรือว่าเรื่องราวในสนามของเขา แต่เป็นเรื่องราวของรถแข่งนะครับที่ดูคาติเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะครับ ปล่อยทีเด็ดออกมาก็คือเป็น Ducati Panigale V4 รุ่น Marc Marquez Limited Edition ด้วยนะครับ ผลิตมาแค่ 293 คันทั่วโลก แฟนๆของมาร์คแฟนๆของดูคาติรวมทั้งแฟนๆของ MotoGP เนี่ยเห็นรถคันนี้แล้วก็คงจะโอ้โหนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวมาทำความรู้จักคันนี้กันดีกว่าว่ามันมีความพิเศษอย่างไรกันบ้างนะครับ ปล่อยออกมาในตอนนี้สำหรับPanigale V4 คันนี้ก็มีลวดลายสีสันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อแฟนๆของมาร์คอยู่แล้ว เพราะว่าลวดลายก็ทุกคนจะได้เห็นนะครับมันก็ได้รับอิทธิพลที่มาจากรถ Desmosedici GP25 ก็คือคันที่มาร์คเนี่ยเขาใช้คว้าแชมป์โลก รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ฉลองให้กับมาร์คนั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะครับ ฉลองความสำเร็จสูงสุดกับตำแหน่งแชมป์โลกสมัยที่ 9 ของเขา แล้วก็เป็นแชมป์โลกสมัยที่ 4 ติดต่อกันของดูคาติด้วยนะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าลวดลายสีสันก็จะมี DNA นะครับทั้งภายนอกและภายในเลยนะมาจากรถแข่งในสนามนะครับ บอกราคาไว้ก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดต่างๆนะครับที่รวบรัดตัดตอนมาเนาะราคาถ้าตีเป็นเงินไทยที่เอาเป็นราคาที่เปิดตัวที่อิตาลีนะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านนะครับ3 ล้าน3แสนกว่าโอ้ถือว่าสูงมากนะ อันนี้ถ้าจะสมมติว่าจะขายในประเทศไทยผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องบวกภาษีเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลก็ลองบวกกันมาเองเลย แต่ถือว่าสูงครับเปิดตัวที่ แหล่งผลิตเลยเนี่ยก็คือ3 ล้าน 3แล้วอะนะครับเพราะว่ามันก็ มีความพิเศษหลายๆอย่างนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันก็ไม่ได้มีแต่เพียงสีสันอย่างเดียวนะฮะที่เป็นลวดลายใน GP25 ที่มาร์คขับ มันก็มีความพิเศษนะครับที่อุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับที่ใช้ แล้วก็เรื่องราวความแรงอยู่แล้วนะครับดูคาติก็แน่นอนนะครับนี่คือ signature ส่วนตัวของพวกเขาเลยเนาะ ก็นะครับเป็นรถที่มาร์คก็เซ็นลายเซ็นเอาไว้ทุกคันเลยนะครับ293 คันเนี่ยก็คือเซ็นจริงฮะเซ็นจริงทั้ง3คันเลยเซ็นไว้บนตรงแถวถังน้ำมันนะครับแล้วก็จะเคลือบเป็น สีใสเอาไว้ก็ไม่ลบหายไปไหนนะ แล้วก็ตรงแผงคอนะครับก็จะเป็น run number ก็คือคันที่ 1 2 3 4 5 ไปจนถึง293 คันทั่วโลกนะครับก็จะ run number ตรงนั้นกันเอาไว้นะครับว่าได้คันไหนกันมาบ้างนะฮะ มาดู ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่าคุณภาพเลยนะครับ รู้สึกว่าคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายจุดเลยนะที่เข้ามานะครับเลยทำให้น้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างเบาคือได้ทั้งความแรงนะครับแล้วก็ได้ feeling ของความเป็นรถแข่งเนี่ยแบบเต็มสูบเลย นะฮะ ก็ถ้อยเสียก็ของ Akrapovic อันนี้จะเป็นแบบ เก็บเสียงเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันจะได้รองรับมาตรฐานนะครับมันจะได้ผ่านมาตรฐานกันไป นะฮะ แล้วก็เรื่องของ เดี๋ยวผมไล่เรียงดูข้อมูลจำเพาะของพวกเขาก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันชิวๆในช่วงท้ายนะครับว่ายังไง ก็เป็นรถพิกัด 1,103 ซีซีนะครับ ลูกสูบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น standard ทั่วๆไปเนี่ยก็คือ 218.5 แรงม้า ที่ 13,500 รอบต่อนาที แล้วก็จะมีแรงบิดอยู่ที่ 122.1 นิวตันเมตรโอ้โหนะฮะแรงจริงๆเลยนะครับเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่วางขายในอเมริกาในแคนาดาในเม็กซิโกเนี่ยอันนี้กฎหมายมันก็จะแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะจะไม่เหมือนยุโรปครับ อันนี้ก็จะโดนลดกำลังลงหน่อยแรงม้าก็จะถูกตอนลงเหลือ209แรงม้าครับ จาก218ก็จะเหลือ209แรงม้า รอบนะครับก็จะลดลงมาจาก 13,500 รอบก็จะลดลงมาเหลือ 12,750 ครับ แต่เรื่องของแรงบิดนั้นไม่ได้ลดลงเยอะฮะ แรงบิดนะครับจากทั่วๆไปอยู่ที่ 122.1 นิวตันนะฮะแต่ที่อเมริกาแคนาดาเม็กซิโกก็จะเป็น 121.3 นะครับถือว่าหายไปไม่เยอะ ก็มีคาร์บอนเนี่ย แทบจะทั้งคันนะฮะคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยแน่นอนมันก็น้ำหนักเบานะฮะได้ความเป็นรถแข่งจ๋าๆเลยเนี่ยน้ำหนักก็เลยไม่รวมเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่แค่ 186.5 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ความสูงของเบาะก็85 เซน 85 เซนก็ถือว่า อยู่ในมาตรฐานทั่วๆไปนะครับของรถบิ๊กไบค์กันอยู่แล้วเนาะ นะฮะ แล้วก็ มาดูที่ในส่วนของ อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างมาดูที่ชุดเบรก ปั๊มเบรกตรงนี้นะครับแน่นอนว่าต้องพูดถึงก่อนก็มี DNA ของความเป็นรถแข่ง MotoGP อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเป็นของ Brembo อยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็น GP4 นะครับ Sport Production ก็ผลิต แบบขึ้นรูปมาจากอลูมิเนียมเลยนะฮะแล้วก็เคลือบไทเทเนียมด้วยโอ้โหนะฮะ Brembo MCS นะครับขนาด 19.21 ก็คือสามารถที่จะ ปรับระยะได้นะครับ นี่ก็แน่นอนนะครับว่า DNA ของรถแข่งก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้เรื่องของ character ใกล้เคียงรถแข่งแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับแม้ว่าจะต้องเบรกหนักเบรกแรง คนที่สั่งจองกันไปนะฮะก็แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงบรรจุกล่องไม้เป็นลายพิเศษเท่าที่เห็นก็จะมี ไว้นะครับเป็น Panigale V4 นะครับบอกว่าเป็นรุ่นของ Marc นะครับ 2025 นะครับเป็น World Championship นะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมมีอะไรต่างๆออกมานะครับรวมทั้งใบรับรอง นะมาให้ในตรงนี้ด้วย นะครับมีผ้าคลุมมีกราฟิกอะไรต่างๆสวยนะครับมองภายนอกเนี่ย แจ่มเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะมีความพิเศษกว่า Panigale ทั่วๆไปอยู่แล้วนะฮะ 1,100 ซีซีแล้วก็แรงบิดที่ผมเล่าไปเนี่ยก็ถือว่ามหาศาลมากครับ แต่มาที่ไทยก็ไม่รู้ว่าจะต้อง ยังไงนะครับหมายถึงว่าเวอร์ชันเรื่องของพละกำลังมันจะโดนตอนโดนอะไรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งกันทุกประเทศเนาะแจ้งแค่ประเทศใหญ่ๆหลักๆอย่าง ถ้ายุโรปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้าจะเป็นในทางอเมริกาก็จะโดนนะครับโดน ลดรอบลดอะไรลงไปนะครับลดแรงม้าลงไป ประมาณ8ตัว 8-9 ตัว ท่อเก็บเสียงของ Akrapovic นะครับผ่านมาตรฐานอยู่แล้วในตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ ก็จะมี ลายเซ็นที่บอกไปนะครับอยู่ตรงถังนะครับลายเซ็นเซ็นของจริงเลย นะครับเซ็นของจริง ลวดลายสีสันก็ GP25 เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยนะฮะ ก็จะมีชุดแต่งพิเศษเข้ามาด้วยนะครับชุดแต่งพิเศษเข้ามา คือรถที่มันเป็น replica อย่างเงี้ยเอาจริงๆนะมันก็จะ มีเวอร์ชั่นทั่วๆไปถูกไหมฮะแต่ถ้าใครที่ ต้องการนะครับของแต่งก็สามารถที่จะจัดได้ ก็ถือว่าเหมาะกับใครนะฮะ แน่นอนนะครับว่าเหมาะกับนักสะสมนะครับโดยเฉพาะที่เป็นแฟนๆดูคติตัวจริงเสียงจริงแฟนๆของ Marc Marquez ด้วยเนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเรานี่จะมี นะครับใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในกี่คันนะใน293คันนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า2เนี่ยมาจากไหน แต่ถ้า93เนี่ยก็คือโอเคก็เป็นเลขของเขาใช่ไหมครับมันน่าจะมีที่มาอยู่แต่เขาไม่ได้แจ้งเอาไว้นะ ผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะครับว่านึกตอนนี้นะ293คันเนี่ย หรือทำไมไม่เอา193คันเนี่ยอาจจะน้อยไปไหมทำไมไม่เอา393คันอาจจะมากไป หรือเปล่านะครับ เอาละนะครับแฟนๆนะฮะก็ ลองนะครับติดต่อไปยังศูนย์ดูคติดู หรือจะไปติดต่อโดยตรงกับด้วยตัวเองได้นะฮะที่เว็บไซต์ของดูคติเลยก็ได้นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าจะต้องติดต่อช่องทางไหนแต่เอาจริงๆคือ เราสามารถจะลิงก์ตรงจากเว็บไซต์นะครับ Official หลักของดูคติก็ได้แหละถ้าจะสนใจนะฮะ ก็คงจะแบบว่าการส่งมอบการอะไรกันก็ต้องรายละเอียดเนี่ยผมไม่ได้ทราบหรอกในตรงนั้นนะฮะและไม่มีปัญญาที่จะซื้อแล้วล่ะ <laughs> เปิดตัวมาใน3.3 ล้านบวกภาษีเข้าไปมันกี่ล้านแล้วทุกคนไม่น้อยนะ ไม่น้อยเลยนะครับราคานี่ ถือว่าเป็นความพิเศษนะครับที่ มาร์คกับดูคาติก็มาประสบความสำเร็จร่วมกันนะฮะหลังจากที่อยู่ กับทีมมาเป็นปีที่2ครับและก็เป็นปีแรกที่ได้ขึ้นมาทีมโรงงานเนี่ยก็กลายเป็นแชมป์โลกเลยทันที เอาล่ะนะครับก็ feeling มันก็ไม่ต้องห่วงละนะฮะถ้าเกิดว่าเป็น replica ในแบบนี้เนี่ย แล้วก็ดูแค่แรงบิดดูแค่แรงม้าดูรอบดูอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมจะไม่ได้เจาะลึกไปถึงหมวดนั้นหมวดนี้เพราะว่ามีครบจัดหนักจัดเต็มกันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เหมาะสมกับราคาอยู่แล้วล่ะนะครับมันเป็นงานพรีเมียมนะจริงๆนะเป็นงานพรีเมียมที่แบบว่ารังสรรค์ขึ้นมา ไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนไปแค่สีอย่างที่บอกไปนะครับ รถเนี่ยมาพร้อมกับความแรงนะครับสมรรถนะจัดเต็มนะฮะมีหลายอย่างนะครับที่ได้ DNA มาจาก รถแข่งนะครับทั้งนอกทั้งใน และก็ยังเป็นรถที่สามารถที่จะขับขี่บนท้องถนนได้นะครับด้วยความมั่นใจในระบบในมาตรฐานต่างๆระดับดูคาติในการันตีกันอยู่แล้วเนาะ เอาละนะครับวันนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะฮะใครสนใจก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ติดต่อได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของดูคาติหรือถ้าไม่มั่นใจจริงก็ลองติดต่อดูคาติไทยแลนด์ดู นะครับเขาน่าจะมีช่องทางเนี่ยไปลองคุยกับแอดมินกับอะไรดูเผื่อเขามีความแนะนำสำหรับใครที่สนใจ นะฮะใครที่สนใจจริงๆ <laughs> ผมสนใจอยู่นะครับต่อให้ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะทรัพย์สมบัติไปเนี่ยก็คงจะไม่พอซื้อหรอก <laughs> เอาล่ะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ